OPPO Find X5 Pro เผยภาพเรนเดอร์กับดีไซน์ใหม่จัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 จอ 6.7 นิ้วกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ ไม่ต้องรอถึง iPhone 15 iPhone 14 อาจจะไม่มีถาดใส่ซิมอีกต่อไป และรองรับแค่ eSIM เท่านั้น เปิดตัว Xiaomi Watch S1 นะครับ สมาร์ทวอทช์ดีไซน์หรู หน้าจอ AMOLED ครอบด้วยชิมไฟนะครับ พร้อมฟีเจอร์สุขภาพครบครัน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นต่อยอดของทาง Oppo อย่าง Find X5 ข้าม 4 ไป 5 เลยนะครับ เพราะเลข 4 เลขไม่สวยนะแล้วก็การเปิดตัวของ Smartwatch Xiaomi แต่ก่อนช่วงข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับหลังจากที่มีรายงานออกมานะครับว่า Oppo กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง OPPO Find X5 Series อยู่ในขณะนี้ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ OPPO Find X5 Pro ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับ Alex ได้ทำการปล่อยภาพเรนเดอร์นะครับของสมาร์ทโฟนซึ่งอ้างอิงจาก OPPO Find X5 Pro นะครับโดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วให้ความละเอียด Full HD Plus ที่มีการเจาะรูมุมกล้องไว้ที่บริเวณมุมซ้ายนะครับ สำหรับการถ่ายภาพเซลฟี่ก็มีนะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องถ่ายภาพจำนวน 3 ตัวครับก็ดูโมดูลแปลกตาดีโดยประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลครับ Ultra Wide 50 ล้าน Telephoto 13 ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซลครับ ส่วนความสามารถในเรื่องของสเปคนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าให้มาเยอะนะครับ มาพร้อมกับชิปเซตหน่วยประมวลผลตัวแรงนะครับ Snapdragon 8 Gen 1 พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ขณะที่รุ่น Find X5 จะมาพร้อมกับชิปเซต MediaTek Dimensity 9000 นะครับ โดยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวให้เห็นกันภายในช่วงต้นปีหน้า อย่างไรก็ดีข้อมูลขั้นต้นยังเป็นการยืนยันนะครับ ต้องรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งด้วย มาต่อกันที่ข่าวที่2ครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะมีข่าวคราวเกี่ยวกับ iPhone 15 ไปนะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวในปี 2023 แล้วก็จะไม่มีถาดใส่ซิมอีกต่อไปแล้ว แต่ล่าสุดนะครับการรองรับจะเปลี่ยนจากซิมปกติเป็น eSIM นะ ล่าสุดมีรายงานใหม่เข้ามาครับ ไม่ต้องรอถึง iPhone 15 แล้วนะครับ iPhone 14 เนี่ยก็จะมีการเริ่มถอดถาดใส่ซิมออกไปแล้วนะตามรายงานในต่างประเทศนะครับ มีการพูดถึงผู้บริหารเครือข่ายนะครับของโทรศัพท์มือถือของสหรัฐให้แนะนำนะครับเพื่อรองรับการใช้งานของสมาร์ทโฟนที่ใช้งาน eSIM นะครับที่กำลังจะเป็นการเปิดให้ใช้งานในช่วงกันยายนปี 2022 ซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนทิศทางการใช้งานไปเป็นแบบนั้นนะครับทำให้ iPhone ที่จะเปิดตัวในปีหน้าหรือ iPhone 14 เนี่ยอาจจะไม่มีถาดใส่ซิมแล้วก็ได้ หากมองในเรื่องของการผลิตนะครับการทำถาดใส่ซิมออกมาก็ถือว่ามีข้อดีและก็มีข้อเสียนะครับไม่จำเป็นจะต้องผลิตชิ้นส่วนถาดนะครับเข้ามาใส่แล้วเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในตัวเครื่องได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นได้มากขึ้นด้วยถ้าใช้งานเป็น eSIM อย่างเดียวก็ถือว่าเป็น Apple เป็นอีกแบรนด์นึงบังคับใช้นะแล้วก็ดูดีเหมือนกัน มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับมาพูดถึงนาฬิกาบ้าง นอกจากนี้ Xiaomi จะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi 12 ทั้ง 3 รุ่นแล้วเนี่ยเขายังมีการเปิดตัว Smart Watch ด้วยที่ชื่อว่า Xiaomi Watch S1 นะครับที่การันตีเน้นความหรูหรา แรงการใช้งานที่ดีนะครับ โดยไม่เสียความสามารถของตัวนาฬิกาเขาไปเลยนะครับเขาขายกันนะครับในราคาเริ่มต้น 1,099 หยวนหรือประมาณ 5,800 บาทครับ โดย Xiaomi Watch S1 นั้นเป็น Smart Watch ที่มีหน้าปัดขนาด 1.43 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสใช้ Panel AMOLED นะครับที่มีความหนาของเม็ดพิกเซลอยู่ที่ 323 ppi ครับครอบด้วย Sapphire นะครับที่ช่วยในเรื่องของการทนรอยขีดข่วนนะครับทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้มีดีไซน์ที่ดูหรูแล้วนะครับ ก็ยังมีความที่จะออกแบบกิมมิคให้ดูใหม่ด้วย มีโหมดการออกกำลังกายนะครับที่รองรับไม่ต่ำกว่า 117 แบบนะครับ ฟีเจอร์การตรวจวัดคุณภาพการนอน เซ็นเซอร์วัดชีพจร เซ็นเซอร์การวัดออกซิเจนในเลือด NFC นะครับสำหรับการชำระเงิน มีระบุตำแหน่งนะครับตลอดด้วยและรองรับการเชื่อมต่อที่ผ่านบลูทูธได้ด้วยนะครับ โดยแบตเตอรี่ของนาฬิกาตัวนี้ให้มาที่ 470 มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานยาวนานเนี่ยถึง 12 วันนะครับต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แล้วก็ถ้า standby ยาวๆนะครับก็อยู่ได้ถึง 24 วันเลยทีเดียวครับ นาฬิกา Xiaomi Watch S1 ตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 1,099 หยวนหรือประมาณ 5,800 บาทครับ รุ่นไซส์หนังก็จะแพงขึ้นนะครับเป็น 1,199 หยวนหรือประมาณ 6,300 บาท ซึ่งมีวางจำหน่ายแล้วประเทศจีนนะครับตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมเป็นต้นไป ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะ และนี่ครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและเขาเรื่องเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย